สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันนี้นะครับ อันนี้เราก็มาอยู่กับ BattleWorld นะ เกม NFT เล่นได้บนเว็บและมือถือนะ คิดถึงเกมสมัยเด็กๆนะ พอดูเข้ามาดูแนวเกมการเล่นนะ สามารถเล่นบนเว็บและ Play Store App Store ก็มีนะ ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะ น่าจะเป็นเกมยิงมีนะ มีกระสุนมีพยาบาลนะ แนวที่เราคุ้นเคยนะ กับภาพ ที่คิดถึงตอนเด็กนะ ไปดู BattleWorld กันนะ จะเป็นยังไงนะครับ BattleWorld ของเรา ไปดูกันเลยนะ BattleWorld นะ โอ้มีตัวละคร ต้องดูฉากในเล่นในเกมว่าจะเป็นยังไงนะ แนวไหนนะ บางคนชอบหรือไม่ชอบก็ไม่รู้นะ ปั๊บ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 นี่เฮ้ย มันแนวแบบ มัน 2D 2 มิติหรือเปล่านะเป็นเกมแบบแนวบ้านๆมากเลยนะ เฮ้ย เก็บปืนปั๊บโหลดปืน ยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเก็บปืนปั๊บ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 ไม่น่าจะมันสเต็ป ถ้าไม่กระตุกอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะ ปั๊บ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 ยิงกระสุนมันกระเด็นไกลมาก โอ้โห อาจจะขึ้นอยู่กับปืนหรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจว่าจะมีแต่ละตัวนี่จะมี status ดีหรือเปล่านะหรือขึ้นอยู่กับปืนกับของ หรือแต่ละตัวเนี่ยจะไม่มี status คือจะมีแค่ความสามารถเฉพาะปืน skill ติดตัวไม่มีปั๊บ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 อ๋อมีด่านด้วยนะ ต้องลองเข้าไป battle ดูนะเข้าไปเล่นดู ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคิวคีโป๊ดเนี่ย ก็จะมีหลากหลายนะ เหมือนจะดูดีนะ ต้องลองเข้าไปดูว่าจะสนุกหรือเปล่านะ บางเกมก็ดูสนุกแต่ไม่สนุกนะ บางเกมดูไม่สนุกก็ไม่สนุก คนวิ่งพลาดมากเลยนะ อันนี้นี่โอ้โหมันใช้จอยได้ด้วยเหรอ ไอ้คนเสียบจอยด้วย โอ้บางคนโปรบางคนโปรคีย์บอร์ดในจอยนี่ผมอาจจะไม่ถนัดนะ บางคนเอ้ยนะ น่าสนใจนะ ถ้าทำระบบดีๆ อาจจะเกิดก็ได้นะเกมแนวนี้นะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับBattleWorld เกมเหมือนการต่อสู้ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ละกันนะ ลิงก์ทั้งเกมแล้วก็ดาวน์โหลด Play Store App Store นะ ขายของก็สักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียง1นาที ใช้เมลในการสมัครยืนยันตัวตนได้บอกประชาชน30 นาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงเปิดมา 5 ปีเว็บเทรดคริปโตอันดับ1โลก Binance นะ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 โลกเปิดมา 8 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดีไงก็ลองสมัครแล้วเทรดดูผมก็เทรดอยู่นะ KuCoin เว็บต้นน้ำเปิดมา 4 ปี Gate.io เว็บต้นน้ำเปิดมาเกือบ 10 ปีนะ LBank เว็บต้นน้ำเปิดมา 8 ปีนะ สายเกม Mobox นะ เกมสร้างรายได้นะ Lolocoin Free to Earn สายสร้างรายได้นะ Bitcoin Mania ก็ Free to Earn เหมือนกัน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ได้ชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณาการดีนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้ากับ BattleWorld เกมการต่อสู้นะ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย